สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผม วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพา R15 นะคันนี้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันที่ศูนย์นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขี่ไปที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับผม ตอนนี้ R15 แซงไปแล้วครับผม แรงเกิน R15 โอ้โหโคตรแรงดูครับ R15 จะเกมหรือไม่ครับ จะโดนจับหรือเปล่าครับป้อมนี้ท่อดังกันเนี่ย R15 เดี๋ยวเราจอดกันตรงนี้ครับผม นี่จอดหลบร่มตรงนี้ครับ มาดูครับผมวันนี้ว่า R15 จะเกมหรือเปล่าเขาจะเกมไหม แน่จริงกล้าไปจอดข้างหน้าเปล่า ไหนๆไปจอดข้างหน้าโชว์
รอสัก10 วิก่อน
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมต้องรอ10 วิ อันนี้ดับเครื่องยังดับเครื่องยัง
รถไฟฟ้ามันไม่มีเสียง
อ๋อไม่มีเสียงไอ้ตำรวจเดินมาแล้ว จังหวะนี้ครับจังหวะนี้เหลือ3 วิครับผม โอ้โหฮะไม่เกมอะยังไม่เกม เฮ้ยอะไรปิวมาวะเนี่ย จังหวะนี้ครับบิดแซงครับผมบิดแซงครับสกูปปี้พันนะวันนี้ แรงขึ้นหน้าไมค์ก็ไม่ขึ้น จังหวะนี้ครับ R15 แซงไปแล้วครับ R15 เปิดไฟเลี้ยวซ้าย R15 เปิดไฟเลี้ยวขวา แล้ว R15 ก็ตรงไปข้างหน้า แล้ว R15 ก็ VS ท้ายกระบะ จังหวะนี้ R15 เปิดไฟเลี้ยวซ้าย อ้าวไม่เปิดละไม่เปิด เดี๋ยวเรามาดูว่า R15 จะเทโค้งยังไง จังหวะนี้ R15 เทโค้งครับสกูปปี้เทโค้งตาม R15 ครับ R15 เลี้ยวซ้ายครับผม R15 จะไปทางไหนครับซ้ายหรือขวา R15 ออกซ้ายอีกหนึ่งที และตอนนี้ R15 กำเบรกครับ มองด้านหลังนิดนึง ด้านขวาไม่มีรถ R15 ออกขวาไป แล้วก็มุ่งตรงต่อไปตามเส้นทาง R15 จะบวกกับคนขายพวงมาลัยคนขายพวงมาลัยวิ่งหลบ R15 ไปแล้ว โอ้โหถนนโคราช นี่ถนนหรือดวงจันทร์เนี่ยยัดเข้R15 สายมุดนะวันนี้ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงท่อ ทรง Akrapovic กับรถ New R15 กันใกล้ๆนะครับผม <laughs> แซงไปดิ <laughs> ไปดิไปดิไปดิ จังหวะนี้ครับรถเก๋งครับจะออกซ้ายครับเพราะรถเก๋งเข้ามาผิดเลนครับผม จังหวะนี้รถเก๋งผิดเลนครับ <laughs> จะลงไงดีเนี่ย รถเก๋งผิดเลนครับผม ท่ออย่างลั่น R15 เคยเกมป่ะครับ
ไม่เลย
เดี๋ยววันนี้ R15 จะเกมให้ดูนะครับผม
ป้อมนี้ของจริง
อะไรนะ
ป้อมนี้ของจริง
ป้อมนี้โดนปะ โดนไหมวันนี้โดนไหม
พี่เอิร์ธเดินป้อมนี้แหละ
วันนี้นะ เอาเฮ้ยตำรวจมาว่ะ ยัง จังหวะนี้ครับ R15 ดับเครื่องไปแล้วครับ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
R15 ดับเครื่องแล้วครับตอนนี้ตำรวจเพื่อนขับ CB ด้วยติดกล้องด้วย ตำรวจติดกล้องข้างบนหมวกไว้ว่าไง
ยูทูบเบอร์
ฮะ
ตำรวจเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์คือถ้าเขาติดกล้องข้างบนนี่คือเขาทำ YouTube ใช่ไหม
ใช่ตามจับเลยตามจับแน่นอน
อ๋อ
พูดแต่เครื่องดับ
เขาตามถ่ายคลิปใช่ป่ะครับ อะไร
ขอทะเบียน
ตำรวจ vs R15 อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่
จังหวะนี้ฮะเหลือไฟแดงอีก7วินาที ดูครับ R15 vs 125 ดูฮะใครจะออกตัวก่อนกันครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ R15 ตามท้ายฮะ125ไปแล้วครับผมเราจะแซง125แซงไปเรียบร้อยฮะตอนนี้โอ้สกูปปี้พันเรานี่แรงจริงๆ โคตรขี้โม้เลยเจ้าของรถสกูปปี้พันเนี่ยจังหวะนี้ฮะด้านซ้ายมีตำรวจครับเดี๋ยวเรามาดู R15 vs ตำรวจด้านซ้ายนี่กัน ดูครับตำรวจด้านซ้ายครับ R15 ครับ R15 ทำไงครับ R15 จะทำไงครับตำรวจอยู่ตรงนี้ ดูครับดูครับดู R15 นะครับผม R15 จะทำไงครับ R15 ออกขวาไปแล้วครับผมเฮ้ยตำรวจจะตามไหมเนี่ย โอเค R15 แรงเกินแล้วจังหวะนี้ R15 เป็นหนีตำรวจครับ R15 หนีตำรวจแล้วครับผม โอ้ยสุดยอดเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพา R15 นะครับผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันครับ 1,000 โลครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ค่าใช้จ่ายการถ่ายน้ำมันเครื่อง 1,000 กิโลนะครับผมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับผม
Okay.
เนี่ยแซงผมไปแล้วครับตอนนี้ วันนี้เราก็มากันที่ศูนย์ยามาฮ่าสิบสีมานะครับผม ป้อมนี้ก็น่ากลัวนะครับผมป้อมนี้ ไม่รู้ว่า R15 จะเกมหรือเปล่าครับป้อมนี้ ป้อมนี้ก็ตำรวจดุนะครับ R15 ออกซ้ายครับตอนนี้ครับ เหลือเวลาอีก15วิโอทันสบายแต่ถ้าติดไฟแดงตรงนี้ R15 นี่เรียบร้อยเลยนะครับผม R15 ระวังเลยศูนย์ยามาฮ่านะครับ R15 จังหวะนี้ R15 ออกขวาครับ ศูนย์ยามาฮ่าอยู่ไหนวะ ไหนวะศูนย์ยามาฮ่า นี่ฮะด้านซ้ายครับศูนย์ยามาฮ่าครับผม R15 จะเลยเปล่า R15 เลยศูนย์ยามาฮ่าไปเรียบร้อย อ๋อเขาเข้าทางนู้นใช่ไหม นี่ครับ R15 ขับเข้าไปแล้วครับ แต่วันนี้ R15 มาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าค่าใช้จ่ายการถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้จะเท่าไหร่ นี่เราถามพี่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องตรงไหนพี่วันนี้ศูนย์ปิดปะข้างหลังปกติมันเปิดไม่ใช่หรอเอาแล้วแต่ถามให้ถ่ายน้ำมันเครื่องครับพี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อมาจอดตรงนี้เลย
จอดตรงนี้เลยนี่ครับ R15 เราฮะเกือบเกมไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> R15 เกือบเกมไปแล้วครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง1,000 กิโลแต่ขับมา1,700แล้ว
อ้าวชิบหายแล้วโดนศูนย์ด่าวะเนี่ย คืออันนี้คือปกติมันต้องถ่าย1,000 โลใช่ไหมแต่อันนี้คือ
ก่อนพันโลอีก
ต้องถ่ายก่อน1,000 โล อันนี้ 1,700 โลเป็นไรปะวะ
เกินแค่700เองพี่
เกินแค่700เอง พูดมาได้เกินแค่700ต้องไปติดต่อเขาในห้องวะพี่ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่เคยมาต้องทำไงบ้างลองไปถามพี่เขาดูต้องเข้าไปติดต่อวะ ครับผมวันนี้ครับก็พาน้องเฟรมครับผมมาถ่ายน้ำมันเครื่อง 1,000 กิโล
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมอันนี้เป็นใบอะไรครับน้องเฟรม
ใบรับรถ ใบสั่งงานใบรับ
ใบอะไรใบสั่งงานใช่ไหมใบรับรถ ครับผมตอนนี้นะครับก็กำลังขี่รถเข้าไปแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับช่างก็ขี่รถเข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพอถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะถามช่างว่าช่างเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าบางคนได้รับรถมาแล้วยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง 1,000 โลจะได้ดูไว้เป็นแนวทางว่ามันกี่บาท แล้วก็ต้องหลังจาก1,000 โลปุ๊บเดี๋ยวทำอะไรกันต่ออีกหลังจาก1,000 โลก็ต้องมีกี่โลกี่โลกี่โลนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอถามช่างตอนออกมานะครับ นี่ครับผมมาแล้วนะครับผม R15M เรียบร้อยครับพี่ ทำอะไรบ้างครับผม
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองโอลิงครับเป็น
ครับผม ไส้กรองโอลิง
ครับเป็นระยะ1,000 โลน้ำมันเครื่องเป็นสังเคราะห์100%
แล้วก็ น้ำมันเครื่องคือสังเคราะห์ 100% เลย
ใช่ครับผม
ครับผม1,000 โลนี่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้471 บาทครับผมฟรีค่าแรง
471 บาทอันนี้คือฟรีค่าแรง
ใช่ครับฟรีค่าแรง4ระยะนะครับ
อ๋อครับผม
ระยะแรก1,000 กิโลเมตร ต่อไปก็เช็คระยะที่4,000 กิโลเมตร
4,000 กิโลเมตร
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็8,000 12,000ก็คือบวกทีละ 4,000
8,000แล้วก็ 12,000 อ๋อคือบวกทีละ 4,000 กิโลนะครับผมแล้วถ้าระยะ
ใช่ครับผม
4,000 กิโลนี่เท่าไหร่ครับพี่
ยังเท่าเดิมอยู่ครับก็จะมีระยะ12,000ก็จะมีถึงระยะเปลี่ยน ใต้กรองอากาศ
ครับผม
หัวเทียนพวกนี้มีเพิ่มเติม
ครับ ก็คือจะเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ครับแล้วแต่ระยะเดี๋ยวก็ถ้าลูกค้ามาปุ๊บเดี๋ยวพนักงานรับรถก็จะแนะนำว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับประมาณนี้
ใช่ไหมครับผม ครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ไปครับผมรับรถเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับเดี๋ยวเข้าไปจ่ายตังค์ข้างในแล้วก็กลับบ้านเลยโอเคครับผม โอเคนะครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้พาน้องมาถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อะไรอะไรก็ว่าผมเด็กอะ งั้นพี่มาฟังเพลงนี้นะ จะได้เข้าใจผมอะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ